สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญ จากในตอนที่แล้ว ภาพวาดเพียงภาพเดียวได้จุดชนวนรอยร้าวที่ยากจะประสาน ความเคลือบแคลงสงสัยที่เคยจางหายได้หวนกลับมาทิ่มแทงพระทัยขององค์รามอีกครั้ง แม้ภายนอกยุคทองแห่งรามราชจะยังคงดำเนินต่อไป แต่ภายใต้พรมทองแห่งความสุขสมบูรณ์นั้น เงาแห่งอดีต และพิษร้ายแห่งคำยุยงกำลังกัดกร่อนความไว้วางใจลงอย่างช้าๆ และในวันนี้เสียงกระซิบที่เริ่มต้นจากมุมมืดกำลังจะดังขึ้น ดังขึ้นจนสะเทือนไปถึงบัลลังก์ ส่วนที่ 1 รอยร้าวใต้พรมทอง กาลเวลาในยุครามราชยังคงดำเนินต่อไป กรุงอโยธยาเปี่ยมด้วยความสงบสุข แต่ภายในพระราชวัง บรรยากาศกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นับตั้งแต่วันที่องค์พระรามได้ทอดพระเนตรเห็นภาพวาดทศกัณฐ์แผ่นนั้น ความห่างเหินและความเย็นชาบางอย่าง ก็ได้ก่อตัวขึ้นระหว่างพระองค์ และพระนางสีดาอย่างช้าๆ แม้พระรามจะทรงพยายามทำหน้าที่ของกษัตริย์อย่างดีที่สุด ทรงออกว่าราชการ ทรงดูแลทุกสุขของราษฎร แต่ในยามที่ประทับอยู่ตามลำพังกับพระนางสีดา ความขุ่นข้องหมองใจ และความเคลือบแคลงที่ยังคงฝังลึก ก็มักจะแสดงออกมาผ่านแววพระเนตร หรือพระสุรเสียงที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่ได้ตรัสถามถึงเรื่องนั้นอีก แต่ความเงียบงันที่เกิดขึ้นกลับน่าอึดอัดและเจ็บปวดยิ่งกว่าคำตำหนิใดๆ ส่วนพระนางสีดา ผู้ซึ่งกำลังทรงพระครรภ์แก่ ก็ทรงรับรู้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นอย่างดี หัวใจของพระนางเต็มไปด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ และความเศร้าโศก เหตุใดความรักและความซื่อสัตย์ที่พระนางมีให้จึงยังคงถูกตั้งคำถามอยู่ร่ำไป บทพิสูจน์ด้วยเปลวเพลิงนั้นยังไม่เพียงพออีกหรือ แต่ด้วยความรักและความเคารพในพระสวามี พระนางจึงทำได้เพียงเก็บงำความทุกข์นั้นไว้ และภาวนาให้กาลเวลาช่วยเยียวยารอยร้าวที่เกิดขึ้นนี้ให้จางหายไป โดยหารู้ไม่เลยว่า พายุระลอกใหม่ที่ใหญ่หลวงกว่าเดิมกำลังก่อตัวขึ้นนอกกำแพงวัง ส่วนที่ 2 เสียงกระซิบในหมู่ชน ดังที่เราได้เกริ่นไว้ในตอนก่อน แม้ปาฏิหาริย์การลุยไฟจะเกิดขึ้น แต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้เห็นด้วยตาตนเอง โดยเฉพาะชาวบ้านร้านตลาดทั่วไป เรื่องราวการที่อัครมเหสี เคยตกไปอยู่ในเงื้อมมือของจอมอสูรนานนับ10 ปีนั้น ก็ยังคงเป็นหัวข้อสนทนา และเป็นบ่อเกิดแห่งความสงสัยใคร่รู้อยู่เสมอ แรกเริ่มอาจจะเป็นเพียงการพูดคุยกันในวงแคบๆด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่เมื่อเวลาผ่านไป ประกอบกับอาจจะมีผู้ไม่หวังดีเช่นนางอดุลา คอยสอดแทรกความคิดที่บิดเบี้ยวลงไป เสียงกระซิบเหล่านั้นก็เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นคำนินทา และคำครหาที่แพร่สะพัดออกไปในวงกว้าง เจ้าได้ยินเรื่องที่เขาลือกันหรือไม่ เรื่องของพระราชินีเราน่ะ เสียงหนึ่งอาจจะดังขึ้นในโรงซักผ้า ข้าก็ได้ยินมาเหมือนกัน ว่ากันว่าการที่พระราชินีเรานั้นทรงรอดชีวิตกลับมาได้ อาจจะไม่ใช่เพราะโชคช่วยเพียงอย่างเดียว อีกเสียงตอบ ใช่แล้ว การที่ทรงไปอยู่ในวังของยักษ์ตั้งนาน ใครจะรับประกันได้เล่า ว่าสายเลือดในครันนั้นจะเป็นขององค์รามจริงๆ คำพูดเหล่านี้แม้จะไร้ซึ่งหลักฐาน แต่ก็แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ราวกับเชื้อโรค กัดกินความศรัทธา และความเคารพที่ประชาชนเคยมีต่อองค์ราชินี จนเริ่มสั่นคลอน ส่วนที่ 3 สู่พระกรรณราชัน องค์พระรามนั้นทรงเป็นกษัตริย์ผู้ใส่พระทัยในทุกสุขของราษฎรยิ่งนัก พระองค์มักจะทรงปลอมพระองค์เป็นสามัญชน เสด็จออกไปรับฟังความคิดเห็น และปัญหาของประชาชนตามท้องตลาด และชุมชนต่างๆ ในยามค่ำคืนอยู่เสมอ เพื่อให้ได้ทรงทราบถึงความจริง โดยปราศจากการปรุงแต่งของเหล่าข้าราชบริพาร และในค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่พระองค์ทรงปลอมพระองค์ปะปนไปกับชาวบ้าน ณบริเวณท่าซักผ้าท้ายเมืองนั่นเอง โชคชะตาที่โหดร้ายก็ได้นำพาให้พระองค์ได้ทรงสดับฟังในสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอดกาล พระองค์ได้ยินเสียงกลุ่มคนซักผ้ากำลังนั่งจับกลุ่มพูดคุยกันถึงเรื่องราวในราชสำนัก และหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงที่สุดในขณะนั้น ก็หนีไม่พ้นเรื่องขององค์อัครมเหสี ข้าว่านะ องค์รามทงทำไม่ถูกเลย ที่รับพระนางสีดากลับมาเป็นมเหสีอีกครั้ง ชายคนหนึ่งกล่าวขึ้น นางไปอยู่กับทศกัณฐ์ตั้งนาน ใครจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่มันเป็นการเสื่อมเสียพระเกียรติของราชวงศ์โดยแท้ ใช่ใช่ แล้วดูสิ ตอนนี้ยังทรงพระครรภ์อีก หากเกิดโอรสนั้นไม่ใช่สายเลือดกษัตริย์ขึ้นมาจะทำอย่างไร แผ่นดินอโยธยาของเราจะมัวหมองไปถึงไหนกัน อีกคนเสริม ทุกถ้อยคำที่พระรามได้ทรงสดับฟัง เปรียบเสมือนคมหอกนับพันเล่ม ที่พุ่งเข้าทิ่มแทงพระทัยของพระองค์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงหัวเราะ เสียงนินทา เสียงครหาของเหล่าพระสกนิกร ที่พระองค์ทรงรักและปกป้อง บัดนี้กำลังหวนกลับมาทำร้ายพระองค์ และนางอันเป็นที่รักอย่างแสนสาหัส ส่วนที่ 4 ธรณีพิโรธ พระรามประทับยืนนิ่งอยู่ในเงามืด พระวรกายแข็งทื่อราวกับถูกสาป พระกรรณของพระองค์อื้ออึงด้วยเสียงนินทาเหล่านั้น เสียงที่ตอกย้ำความเคลือบแคลง เสียงที่เหยียบย่ำเกียรติยศของพระองค์และราชวงศ์ เสียงที่ทำร้ายนางอันเป็นที่รัก ความรู้สึกหลากหลาย ประดังเข้ามา ทั้งความโกรธ ความเสียพระทัย ความอัปยศ และความขัดแย้งในใจที่รุนแรงยิ่งกว่าครั้งไหน ในฐานะสามี พระองค์ทรงรักและเชื่อมั่นในตัวนางสีดา พระองค์ทรงเห็นปาฏิหาริย์การลุยไฟด้วยพระเนตรตนเอง พระองค์ทรงทราบดีว่านางบริสุทธิ์ แต่ในฐานะกษัตริย์ พระองค์จะทรงนิ่งเฉยต่อเสียงครหาของปวงชนได้อย่างไร บัลลังก์กษัตริย์นั้นตั้งอยู่บนความศรัทธาและความเชื่อมั่นของราษฎร หากราษฎรหมดศรัทธาในองค์ราชินี ความมัวหมองนั้นย่อมส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของราชบัลลังก์และต่อภาพลักษณ์ของพระองค์เองในฐานะผู้ปกครอง พระรามเสด็จกลับพระราชวังในค่ำคืนนั้นด้วยพระทัยที่หนักอึ้งราวกับมีขุนเขาทั้งลูกกดทับอยู่ ภาพรอยยิ้มอันเปี่ยมสุขของนางสีดา ภาพท้องที่กำลังนูนเด่นขึ้นทุกวัน ยิ่งทำให้พระทัยของพระองค์ปวดร้าวยิ่งขึ้น พระองค์จะทรงทำเช่นไรดี จะทรงเลือกปกป้องนางอันเป็นที่รัก โดยไม่สนใจเสียงครหา ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความแตกแยกและความไม่สงบในบ้านเมือง หรือจะทรงเลือกทำหน้าที่ของกษัตริย์ รักษากฎมนเทียนบาน และเกียรติยศของราชวงศ์ แม้จะต้องแลกมาด้วยการทำลายหัวใจของตนเอง และของผู้หญิงที่พระองค์รักที่สุด มันคือทางเลือกที่เจ็บปวด คือภาระอันหนักอึ้งที่กษัตริย์ผู้ทรงธรรมต้องแบกรับไว้แต่เพียงลำพัง ส่วนที่ 5 หน้าที่เหนือหัวใจ วันเวลาผ่านไป แต่เสียงคอรหานินทาเกี่ยวกับองค์ราชินี กลับไม่ได้จางหายไป ตรงกันข้ามมันยิ่งดังและแพร่สะพัดไปทั่วทั้งพระนคร จนกลายเป็นหัวข้อสนทนาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แม้ในหมู่ข้าราชบริพารชั้นผู้ใหญ่ ก็เริ่มมีเสียงนินทาถึงความไม่เหมาะสมและความเสื่อมเสียที่จะตามมา แรงกดดันจากรอบด้านถาโถมเข้าใส่พระรามอย่างหนักหน่วง พระองค์ทรงครุ่นคิดไตร่ตรองด้วยความทุกข์ทรมานเป็นเวลาหลายวันหลายคืน ในที่สุดด้วยหัวใจที่แหลกสลาย พระองค์ได้ทรงตัดสินพระทัยในหนทางที่ขัดต่อความรู้สึก แต่เป็นไปตามหน้าที่ขององค์พระประมุข พระองค์ทรงเลือกที่จะรักษาสถาบันกษัตริย์ไว้เหนือความรักส่วนพระองค์ พระรามทรงเรียกพระอนุชาทั้งสาม พระลักษมณ์ พระพจน์ และพระสัตตรุษให้มาเข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ ณท้องพระโรงชั้นใน พระพักตร์ของพระองค์เคร่งขรึมและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เมื่อทั้งสามพระองค์มาถึง พระรามก็ได้ทรงเล่าถึงเรื่องราวทั้งหมดที่พระองค์ได้ทรงสดับฟังมา ทั้งคำนินทาของชาวบ้าน และความกังวลของเหล่าข้าราชบริพาร ก่อนจะทรงเปล่งวาจาที่ทำให้พระอนุชาทั้งสามต้องตกตะลึงจนพระวรกายสั่นสะท้าน พี่ได้ตัดสินใจแล้ว พระสุรเสียงของพระองค์แหบพร่า เพื่อขจัดคำครหาทั้งปวง เพื่อรักษาเกียรติยศของราชวงศ์และเพื่อความสงบสุขของแผ่นดิน พี่จำต้องให้สีดาออกจากวังไป ส่วนที่ 6 คำสั่งที่ไม่อาจทัดทาน สิ้นพระสุรเสียงนั้น ความเงียบงันอันน่าสะพรึงกลัวก็ได้เข้าปกคลุมท้องพระโรง พระลักษมณ์พระพรตและพระสัตรุดต่างประทับยืนนิ่งราวกับรูปปั้น ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่พระกรรณของตนเองได้ยิน นี่คือองค์ราม พี่ชายผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรมและความรักกำลังจะมีรับสั่งให้ขับไล่พระพี่นางผู้บริสุทธิ์ และกำลังทรงพระครรภ์ออกจากวังไปอย่างนั้นหรือ ท่านพี่ทรงล้อเล่นกระหม่อมใช่หรือไม่ พระลักษมณ์คือผู้ที่ทูลขึ้นเป็นคนแรก น้ำเสียงของพระองค์เต็มไปด้วยความไม่เชื่อและความเจ็บปวด นี่มันไม่ยุติธรรมเลยพะยะค่า องค์สีดาทรงบริสุทธิ์ พระองค์ก็ทรงทราบดีแก่ใจ เหตุใดจึงต้องทรงฟังคำนินทาของคนพาลเหล่านั้นด้วย พระพรตและพระสัตรุดแม้จะไม่ได้ทูลสิ่งใดออกมา แต่สีพระพักตร์และแววพระเนตรก็แสดงออกถึงความไม่เห็นด้วยและความผิดหวังอย่างชัดเจน แต่พระรามกลับทรงส่ายพระพักตร์อย่างเหนื่อยอ่อน พี่รู้ พี่รู้ดีว่านางบริสุทธิ์ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องของความจริง แต่เป็นเรื่องของภาพลักษณ์ เรื่องของศรัทธาที่ประชาชนมีต่อราชบัลลังก์ ในฐานะกษัตริย์ พี่มิอาจปล่อยให้คำครหาเช่นนี้กัดกร่อนความมั่นคงได้ พี่จำต้องทำแม้หัวใจของพี่จะแหลกสลายเพียงใดก็ตาม พระสุรเสียงของพระองค์เต็มไปด้วยความทรมาน แต่ก็แฝงไว้ด้วยความเด็ดเดี่ยว พระองค์ได้ตัดสินพระทัยแล้ว และไม่มีสิ่งใดจะเปลี่ยนแปลงได้ จากนั้นพระองค์จึงได้ทรงมอบหมายภารกิจที่น่าเจ็บปวดยิ่งกว่า ให้แก่พระอนุชาผู้ภักดีที่สุด ลักษณ์พี่ขอสั่งให้เจ้านำตัวสีดาเดินทางออกจากเมืองในวันพรุ่งนี้ จงพานางไปยังป่าลึก แล้วปล่อยนางไว้ที่นั่นตามลำพัง คำสั่งนั้นเปรียบเสมือนคมดาบที่กรีดลงบนหัวใจของพระลักษมณ์จนเป็นแผลลึก ส่วนที่ 7 หัวใจอนุชา พระบัญชาอันโหดร้ายก้องอยู่ในพระกรรณของพระลักษมณ์ราวกับเสียงฟ้าผ่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า พระวรกายของพระองค์สั่นเทาไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเจ็บปวด ความโกรธ ความรู้สึกผิดอย่างรุนแรง เหตุใด เหตุใด โชคชะตาจึงต้องโหดร้ายกับพระพี่นางผู้ประเสริฐถึงเพียงนี้ หลังจากที่ต้องทนทุกข์ทรมานในแดนอสูรมานานปี หลังจากที่เพิ่งจะผ่านพ้นบทพิสูจน์อันน่าสะพรึงกลัว เหตุใดจึงต้องมาเผชิญหน้ากับการถูกขับไล่อย่างไร้ความปราณีจากพระสวามีที่ตนรักยิ่งอีกเล่า พระลักษณ์อยากจะคุกเข่าลงทูลทัดทาน ขอร้องให้พระเชษฐาทรงเปลี่ยนพระทัย แต่เมื่อทรงเห็นพระพักตร์อันแน่วแน่ และแววพระเนตรที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานไม่แพ้กันขององค์ราม พระองค์ก็ทรงทราบดีว่า ไม่มีสิ่งใดจะเปลี่ยนแปลงการตัดสินพระทัยในครั้งนี้ได้อีกต่อไปแล้ว นี่คือพระราชโองการ คือหน้าที่ คือสัจจะของกษัตริย์ที่พระองค์ในฐานะอนุชาจำต้องปฏิบัติตาม แม้หัวใจจะแหลกสลายเพียงใดก็ตาม ด้วยความภักดีอันท่วมท้นและความเจ็บปวดที่ไม่อาจบรรยายได้ พระลักษณ์จึงได้แต่ก้มพระพักตร์ลง รับพระบัญชานั้นมาโดยมิอาจทูลทัดทานสิ่งใดได้อีก พะยะค่ะ เสด็จพี่น้องจะทำตามพระประสงค์ น้ำเสียงของพระองค์สั่นเครือ น้ำพระเนตรเอ่อคลอ แต่ก็ทรงสะกดกลั้นไว้ พระองค์ทรงทราบดีว่า นับตั้งแต่วินาทีนี้ไป พระองค์จะต้องกลายเป็นผู้ร้ายในสายพระเนตรของพระพี่นาง ผู้ที่นำพานางไปสู่ความพินาศ ภาระอันหนักอึ้งนี้ช่างโหดร้ายเกินกว่าที่ผู้ใดจะแบกรับไว้ ส่วนที่ 8 กลลวงสู่ป่าลึก เมื่อรับพระบัญชามาแล้ว ภารกิจที่ยากเย็นที่สุดก็คือการทูลเชิญพระนางสีดาให้ออกเดินทาง โดยที่พระนางมิได้ทรงระแคะระคายถึงชะตากรรมอันโหดร้ายที่รออยู่เลยแม้แต่น้อย พระลักษณ์ทรงทราบดีว่าหากทรงทูลความจริงไป พระนางสีดาจะต้องเสียพระทัยอย่างมาก และอาจจะตรงปฏิเสธที่จะเสด็จด้วย ซึ่งจะทำให้ทุกอย่างยากลำบากยิ่งขึ้น พระองค์จึงจำต้องสร้างเรื่องโกหกขึ้นมาเป็นครั้งแรกในชีวิต ที่ทรงต้องโป้ปดต่อพระพี่นางอันเป็นที่รัก ในรุ่งเช้าของวันถัดมา พระลักษณ์ได้เสด็จไปยังพระตำหนักของพระนางสีดา พร้อมกับจัดเตรียมราชรถและขบวนเสด็จเล็กๆไว้พร้อมสรร พระองค์ทรงพยายามปรับสีพระพักตร์ให้ดูปกติที่สุดก่อนจะเข้าไปกราบทูลพระนางด้วยน้ำเสียงที่ร่าเริงว่า ข้าแต่พระพี่นาง วันนี้อากาศดีนัก เสด็จพี่พระรามทรงมีพระประสงค์ อยากให้พระพี่นางได้เสด็จประพาสป่า เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศและสูดอากาศบริสุทธิ์ ซึ่งจะเป็นผลดีต่อพระครรภ์ยิ่งนัก หม่อมฉันได้เตรียมราชรถไว้พร้อมแล้ว เชิญเสด็จเถิดพะยะค่ะ พระนางสีดาซึ่งยังคงอยู่ในความเศร้าโศกจากเหตุการณ์เมื่อคืนก่อน เมื่อได้ทรงสดับว่าพระสวามีทรงเป็นห่วงและใส่พระทัยก็ทรงรู้สึกดีพระทัยขึ้นมาบ้าง ทรงคิดว่านี่อาจจะเป็นโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจ และฟื้นฟูความสัมพันธ์ให้กลับคืนดังเดิม พระนางจึงมิได้ทรงสงสัยในคำทูลเชิญนั้นเลยแม้แต่น้อย แต่กลับทรงตอบตกลง และเสด็จขึ้นราชรถไปกับพระลักษมณ์แต่โดยดี โดยหารู้ไม่เลยว่า การเดินทางในครั้งนี้ หาใช่การเดินทางเพื่อพักผ่อน แต่คือการเดินทางสู่การพลัดพราก และการเนรเทศครั้งที่สองในชีวิตที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ส่วนที่ 9 น้ำตาที่ต้องซ่อน ราชรถเคลื่อนขบวนออกจากกรุงอยุธยา มุ่งหน้าสู่ป่าลึก บรรยากาศบนราชรถนั้นเต็มไปด้วยความเงียบงันที่น่าอึดอัด พระนางสีดาทรงพยายามชวนพระอนุชาสนทนา ถามไถ่ถึงเรื่องราวต่างๆ แต่พระลักษมณ์กลับทรงตอบเพียงสั้นๆ พระพักตร์เคร่งขรึม และเอาแต่ทอดพระเนตรออกไปนอกหน้าต่าง ราวกับมีเรื่องทุกข์ร้อนอยู่ในพระทัย ยิ่งราชรถเดินทางลึกเข้าไปในป่ามากขึ้นเท่าใด หัวใจของพระลักษมณ์ก็ยิ่งบีบคั้นมากขึ้นเท่านั้น พระองค์ทรงเห็นภาพของพระพี่นาง ผู้มีพระสิริโฉมงดงามบริสุทธิ์ และกำลังส่งพระครรภ์นั่งอยู่เคียงข้าง โดยหารู้ไม่เลยว่า อีกไม่นาน พระองค์จะต้องทอดทิ้งนางไว้ในป่าอันเปลี่ยวร้างแห่งนี้ตามลำพัง ภาพนั้นมันช่างโหดร้ายและทิ่มแทงหัวใจของพระองค์ จนแทบจะทนดูต่อไปไม่ไหว น้ำพระเนตรของพระองค์เริ่มเอ่อคลอขึ้นมา แต่ก็ทรงพยายามสะกดกลั้นไว้ ทรงเบือนพระพักตร์หนีแสดงธรรมเป็นทอดพระเนตรทิวทัศน์ เพื่อไม่ให้พระพี่นางได้ทรงเห็นความเจ็บปวดและความรู้สึกผิด มันถาโถมเข้ามาในจิตใจจนแทบจะระเบิดออกมา พระองค์ทรงเกลียดชังตนเองที่ต้องมาทำหน้าที่อันแสนโหดร้ายนี้ ทรงเกลียดชังโชคชะตาที่เล่นตลกกับชีวิตของผู้บริสุทธิ์ และทรงเกลียดชังคำนินทาอันไร้ค่าที่ทำลายได้แม้กระทั่งความรักและความยุติธรรม ทุกย่างก้าวที่ราชรถเคลื่อนไปข้างหน้า คือทุกย่างก้าวที่นำพาพระพี่นางเข้าใกล้โศกนาฏกรรมมากขึ้นทุกขณะ ส่วนที่ 10 กลางไพรเพียงลำพัง ราชรถเดินทางลึกเข้ามาในป่า จนกระทั่งมาถึงริมฝั่งแม่น้ำคงคา บริเวณที่เปลี่ยวร้างห่างไกลจากผู้คน พระลักษมณ์ทรงสั่งให้หยุดราชรถ พระองค์ทรงทราบดีว่า นี่คือสถานที่ที่พระองค์จะต้องทอดทิ้งพระพี่นางไว้ หัวใจของพระองค์บีบคั้นจนแทบจะหยุดเต้น พระองค์ทรงหันไปมองพระนางสีดา ผู้ซึ่งกำลังทอดพระเนตรทิวทัศน์ริมฝั่งแม่น้ำด้วยความสนพระทัย โดยหารู้ไม่เลยว่าชะตากรรมอันโหดร้ายกำลังรออยู่ พระลักษมณ์ทรงรวบรวมความกล้าทั้งหมด ก่อนจะตรัสออกมาด้วยสุรเสียงที่สั่นเครือที่สุด ข้าแต่พระพี่นาง การเดินทางได้สิ้นสุดลงแล้วณที่แห่งนี้ พระนางสีดาทรงหันกลับมาด้วยความประหลาดพระทัย สิ้นสุดแล้วหรือน้องรัก แล้วเสด็จพี่พระรามเหล่าจะเสด็จตามมาเมื่อใดกัน คำถามอันไร้เดียงสานั้น เปรียบเสมือนคมมีดที่กรีดซ้ำลงบนบาดแผลในใจของพระลักษมณ์ พระองค์มิอาจทนเก็บงำความจริงไว้ได้อีกต่อไป น้ำพระเนตรที่ทรงสะกดกลั้นไว้ บัดนี้ได้ไหลทะลักออกมาอย่างมิอาจห้ามได้ พระองค์ทรุดพระวรกายลงก้มกราบแทบพระบาทของพระพี่นาง พลางร่ำไห้ออกมาอย่างไม่อาจผู้ใด พระพี่นาง โปรดโปรดอภัยให้น้องด้วย น้อง น้องจำต้องทำตามพระบัญชาเสด็จพี่พระราม หาได้ธงทรงมีพระประสงค์ให้เสด็จประพาสไม่ แต่ธงทรงมีรับสั่งให้น้องนำพระพี่นางมาปล่อยทิ้งไว้ณป่าแห่งนี้แต่เพียงลำพัง สิ้นคำสารภาพนั้น โลกทั้งใบของนางสีดาก็พลันพังทลายลง พระนางทรุดพระวรกายลงกับพื้นนิ่งงันไปชั่วขณะ ก่อนที่น้ำพระเนตรแห่งความเจ็บปวด ความผิดหวัง และความไม่เข้าใจจะไหลรินออกมาอย่างหาที่สุดมิได้ เหตุใด เหตุใด พระสวามีอันเป็นที่รักจึงทรงกระทำกับพระนางได้ถึงเพียงนี้ พระลักษมณ์ได้แต่ร่ำไห้และกราบขออภัยซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก่อนจะจำใจพระออกจากพระพี่นางขึ้นสู่ราชรถ แล้วสั่งให้เคลื่อนขบวนกลับ ทิ้งไว้เพียงร่างอันบอบบางของสตรีผู้บริสุทธิ์ ผู้กำลังจะกลายเป็นแม่คน ให้ยืนอยู่กลางป่าลึก แต่เพียงลำพัง เผชิญหน้ากับชะตากรรมที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้สำหรับวันนี้เรื่องราวที่สาบสูญก็ได้เดินทางมาถึงจุดที่บีบคั้นหัวใจที่สุดอีกครั้งแล้ว แต่ชะตากรรมของนางสีดาจะเป็นเช่นไรต่อไป ใครจะมาช่วยเหลือนาง และองค์พระรามจะต้องเผชิญหน้ากับผลของการตัดสินพระทัยครั้งนี้อย่างไร และเพื่อไม่ให้พลาดบทสรุปอันน่าสะเทือนใจนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Lost Story ของเราไว้ เรามีเรื่องราวที่สาบสูญบทใหม่ มาให้ท่านได้รับฟังกันในทุกๆวัน เวลาทุ่มตรง พบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญ สวัสดีครับ